สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NEROPERT Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับรายการ Fail to Fit หุ่นพังก็ปังได้นะครับผมก็เข้า อี พี ที่ สี่ แล้วด้วยนะครับผมซึ่งใครที่ เป็นคนที่เราอยากออกกำลังกายแต่เราติดปัญหาเรื่องของเวลานะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องมาลองฟังพี่คนนี้ดูนะครับปัจจุบันพี่คนนี้เนี่ยอายุ สี่สิบ กว่าแล้วด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เขาเป็นหนึ่งคนที่อ้วนมากๆนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ แต่พี่คนนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับใครที่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าอายุ สี่สิบ แล้วเนี่ยแล้วไม่มีเวลานะครับเพราะว่าพี่คนนี้เนี่ยจะตอบทุกข้อข้องใจทุกปัญหาเหล่านี้ได้หมดเลยนะครับผมไปเจอพี่เขากันครับ พี่เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้บ้านใหญ่มากพี่
อ๋อ
โอเคโหพี่เจมส์ต้องบอกว่าพี่เจมส์เป็น ปัจจุบันพี่อายุเท่าไหร่นะ
สี่สิบสองครับย่างย่างสี่สิบสาม
สี่สิบสองย่างสี่สิบสามซึ่งต้องบอกว่าพี่เจมส์ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่แบบอ้วนมากใช่ไหมพี่
ครับ โหอ้วนมากเลย
เคยหนักสูงสุดกี่โลพี่
ร้อยสิบสอง
โอ้โห ร้อยสิบสองโล
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยคือทำงานเยอะแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายถูกไหมพี่
ไม่ได้ออกเลยครับทำงานเยอะแล้วก็กินเยอะด้วย
อืม กินเยอะแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่แบบ ผันมาดูแลสุขภาพหรือออกกำลังกายครับพี่
ครับ คือตอนแรกอะยังไม่ได้คิดไม่ได้เอะใจนะเพราะคิดว่าอ้วนมีตังค์ก็ไม่เสียหลายเลย
อืม อืมอืม
แต่เผอิญ มันมีคืนหนึ่งอะ
ครับ
ที่แบบ น็อกน็อกแบบปวดหัวปวดมากแล้วก็มือไม้ชาหมดเลยแล้วก็หายใจไม่ออก สุดท้ายนะครับ
อืม
คือลูกน้องแล้วก็ภรรยาครับ
อืม
พาไปโรงพยาบาลสรุปมาก็คือ เป็นความดัน
อืม
ครับมีพ่วงมาอีกก็คือไขมันพอกตับ
ครับ
แล้วก็น้ำตาลในเลือดสูง
โอ้โห
ครับ แล้ว ก่อนหน้าที่จะเป็นอาการหนักๆเนี้ย เป็นไมเกรนมาก่อน
โอ้โหเป็นไงครับ
พามาอีกอาทิตย์หนึ่งปวดขาอีกเป็นเกาต์อีก
อืม อืม อืม
ใครไม่เคยเป็นเกาต์นี่ไม่รู้เลยนะว่า
อืม
เนี่ยเดินไปแค่สิบเมตรเนี่ยเดินไม่ได้เลยปวดลมพัดยังปวดเลย
อืม อืม
สุดท้ายแล้วคือเราก็ไม่อยากกินยาแล้วมันแล้วมันมีทางออกไหมตอนนั้นเราก็ไม่มีความรู้ครับ
อืม อืม
เราเผอิญไปไปมาเนี่ยคือผมมีคนรู้จักคนนึงเป็นรุ่นน้องไง เขาก็แนะนำให้เราเปลี่ยนโภชนาการนะครับ
อืม
เปลี่ยนโภชนาการแล้วก็
อืม
ให้เราเปลี่ยน mindset ว่าเราต้อง
อืม
เนี่ย หัดออกกำลังกายบ้าง
อืมแล้วทีนี้เนี่ยพอพี่เจมส์หันมาตัวเองจากร้อยสิบสองโลใช่ไหมพี่
Okay.
ครับ
เหลือ กี่โลพี่ตอนที่แบบหุ่นแบบพีคๆลดลงมา
หกสิบเอ็ด
โอ้โหใช้เวลานานขนาดไหนพี่
มันมีสองช่วงนะครับ
ครับ
ช่วงที่ลดจริงๆเลยนะ
อ่าฮะ
ใช้เวลาห้าเดือน ถึงหกเดือนประมาณนั้น
อืม คือต้องบอกว่าพี่เจมส์มาเคยลดมาครั้งแรกเนอะคือเพิร์ดเคยเห็นคือพี่เจมส์ลดมาครั้งแรกแล้วก็ผอมมาก
ครับ ใช่ ใช่ ผอมมาก
คือผอมเลยแล้วก็แบบมีแค่กล้ามท้องอย่างอื่นไม่มีอะไรเลย
ครับ ไม่มีเลยครับ
ใช่แล้วพอหลังจากผอมพี่เจมส์ก็คือ กลับขึ้นไปแล้วก็มี lean ลงมาใหม่แล้ว lean ลงมาใหม่แล้วก็กล้ามชัดทีเนี้ยชัดเลยเต็มแบบโอ้โหแล้วประเด็นคืออายุสี่สิบกว่าด้วยพี่แล้วพี่ทำได้ยังไง
ใช่ ครับ อันดับแรกคือคุยกับตัวเองให้จบก่อน
อืม
เรื่องแรก เพราะตอนนั้นนะครับ
อืม
เป้าหมายของผมมีแค่เรื่องเดียว มีแค่เรื่องเดียวคือ มันต้องเปลี่ยนแปลงรูปร่างเท่านั้น
อืม
ไม่มีทางเลือกครับ เพราะว่า
อืม
ถ้าเราไม่ตั้งเป้าที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองวันนั้นครับ
อืม
อนาคตเราตายมาเราก็ไม่มีโอกาสมาทำแล้ว
อืม
สัมภาระเราเราทิ้งให้หมดเลย ดูหนังฟังเพลงกินข้าวนัดเพื่อนเลยเราทิ้งก่อนเลย
อืม
เราโฟกัสเลยว่าหกเดือนเนี้ยเราต้องพิชิต
อืม อืม
ไขมันเนี่ยออกให้ได้ร่างกาย
พูดง่ายๆคือตั้งเป้าหมายกับตัวเองเลย
ครับ ใช่ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้นะว่าอนาคตอะมันจะเป็นยังไงครับ
ครับ
เพราะเราไม่มีสิทธิ์เลือกอนาคต
อืม
แต่เราสามารถเลือกปัจจุบันได้
อื
นะครับ
ม
ครับ
ตลอดหกเดือนพี่เจมส์ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างพี่ทั้ง
ผมให้ความสำคัญห้าสิบห้าสิบนะครับ
โอเค
ปรับอาหารก่อน
ครับ
ผมก็ต้องลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับ แล้วก็เพิ่มโปรตีนมากขึ้นครับ
อืม
แล้วก็กินวิตามินให้มากขึ้น
อืม อืมการออกกำลังกายแหละครับพี่
แต่ช่วงแรกก็เล่นเล่นไม่หนักมากนะ
อ่าใช่
ครับ เล่นเล่นตาม YouTube
คือเราศึกษาเองเลย
ครับ ใช่
พอพี่เจมส์ก็คือแบบเราเริ่มจากศูนย์ไม่มีความรู้เลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เราก็ศึกษาเองอะไรเอง
ใช่
แล้วก็ลดลงมาได้
ใช่
พอพี่เจมส์ลดลงมาปุ๊บตอนนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องสุขภาพหายไปยังพี่หายแล้วหายหมดเลย
หายแล้ว หายแล้วคือไปตรวจปุ๊บไขมันพอกตับไม่มีแล้ว
อืม
ไมเกรนก็ไม่ได้ปวดนะครับ ไม่ได้ปวดอีกเลย
อืม
แล้วก็คอเลสเตอรอลเลยครับไตรกลีเซอไรด์
หายหมด
หายหมดเลย เราสังเกตจากกายภาพเราได้เลยว่าเราเราดีขึ้นจริง
อืมตอนนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าพี่เจมส์เนี่ยเราแบ่งเป็นสอง stage นะ stage แรกคือการที่เราอ้วนเป็นโรคก่อน
ๆครับ ครับ
แล้วลดลงมาแล้วมี six pack แต่ผอมอยู่
ครับ
stage ต่อมาเนี่ยครับคือ stage ที่พี่เจมส์เนี่ย bulking หรือเพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นไปแล้ว
ครับ
diet ลงมาอีกทีหนึ่งพี่เจมส์ลองช่วยเล่า stage ที่สองนี่หนะครับว่าจากที่เรา bulking ขึ้นไปเนี่ยเรากินยังไงเพิ่มยังไงแล้วตอนเราลดมาเราทำยังไงบ้าง
ครับก็ไม่ยากครับ
อืม
คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากตอนแรกมากนะครับ
อืม
คือเราต้องโฟกัสมากขึ้น แล้วก็เราต้องเพิ่ม volume ครับ ผมจะเพิ่ม volume ทุกๆเจ็ดวัน
อ่า
volume ต้องมีการเพิ่มมัน
volume ในการฝึก weight training
ใช่
อืม
มันมันต้องมีการพัฒนาครับ เราถึงรู้ว่าร่างกายเราพัฒนา แล้วก็ผมก็จะกินโปรตีนมากขึ้นครับ
อืม อืม
ประมาณร้อยยี่สิบกรัมได้
โอ้ก็ถือว่าเยอะ
เยอะอยู่ครับ
แล้วครับวันหนึ่งให้กินประมาณกี่แคลอรี่ครับตอนนั้น
วันหนึ่งตอนนั้นประมาณสามพันได้
โอ้โหถือว่าเยอะ
สองสองพันแปดถึงสามพันคือผมไม่ได้ชั่งนะครับ
อืม อืมไม่ได้ชั่งแต่เรา
ผมผมผมกะดูกระจกเอา
อ๋
ครับผม
อกระจกคือตัววัดที่ดีที่สุดนะพี่เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่มือสมัครเล่นไง ตอนนั้นก็ไม่มีที่ปรึกษาแบบเป๊ะอะไรมากมาย
ครับ
ผมก็ลองเล่นตามที่เรารู้สึกก่อน แต่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ
อืม
จากกระจกตอนนั้นครับ
อืมก็ตอนนั้นเนี่ยจากการที่เราผอมๆแล้วก็ bulking ขึ้นมาพี่เอ็มใช้เวลาประมาณกี่เดือนครับตอนนั้น
ประมาณสี่เดือนถึงหกเดือนประมาณนั้น
อืม อืมพี่จัดเวลาในการออกกำลังกายยังไงพี่แบบยุ่งมากๆขนาดนี้
คือผมมีคำพูดหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนเลยนะ
ครับ
ถ้าเรา ใช้คำว่าต้องทำครับ มันก็จะเหนื่อย
อืม
แต่ถ้าเกิดเราใช้คำว่าเราได้ทำ
อืม
มันก็จะเราเราก็จะถือว่าเราได้เสพได้กำไรจากตรงนี้ วันนั้นเพราะว่าการสร้างกล้ามนะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ระดับ advance จริงๆนะ ระดับเท่าผมเนี่ยผมว่าวินัยครับ
อืม
แล้วการจัดเวลาครับแล้วเล่นให้ถูกสำคัญสุดแล้ว
อืม
ผมไม่มีข้ออ้างครับ
อืม
นะครับ
ก็คือไม่มีข้ออ้างแล้วก็
อืม ไม่มี
เน้นทำทุกวัน
ทุกวันครับ ทุกวันครับ
อืมเวลาวันละนิดวันละหน่อยก็ไม่เป็นไรนะพี่เนาะขอให้ได้ทำ
ใช่ เพราะว่าวิธีการของผมอะมันเรื่องเล็กมาก ผมว่าวิธีคิดสำคัญกว่า
อืม
ถ้าเรามีวิธีคิดที่ เนี่ย เราเรามีวิธีคิดว่าเรื่องตรงเนี้ยสุขภาพเราสำคัญอะเราจะให้เวลากับมัน
อืม
รถอะมันมีโอกาสได้ซ่อมแต่ร่างกายไม่มีโอกาสได้ซ่อมอะทำไมคุณไม่ให้ความสำคัญกับมันนะถ้า mindset เราหนักแน่นอะ
อืม อืม ครับ
วิธีการมาเองหมดเลย
อืมสุดยอดเลยคือโหคือวันนี้วัดว่าใครที่ฟังได้วิธีคิดไปเยอะมากเลยพี่
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าปัจจุบันน่ะวิธีการมันมีเต็ม YouTube เลยนะพี่เนาะ
โหมีเต็ม
เออ
สุขภาพเราอะผมไม่ได้บอกว่ามันยากนะ
ครับ
เพียงแค่ว่าทุกคนอะชอบสมแล้วแล้วมาทำทีเดียวมันเลยยาก
อืม
แต่ถ้าเกิดเราทำสิ่งง่ายๆทุกวันซ้ำๆไปเรื่อยๆอะมันก็จะเป็นเรื่องง่าย แล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆปิดทองอะปิดบางๆทุกวันสุดท้ายมันก็หนาเอง
อืม อืม โอ้โห พี่เจมเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาแบบหุ่นพีคไปอีก step หนึ่งเลยนะ
ครับ
ใช่
เวลาเรามีซิกแพคแล้วซิกแพคมันเหมือนสาวสวยนะ
ครับยังไงพี่
ถ้าเกิดเราไม่ดูแลมันดีมันจะมันจะหนีนะ
อ่า
มีซิกแพคปุ๊บคุณแบบชั่งใจแล้วอะ
อ่า
แอบไปกินแอบไปปล่อยตัวเองเดี๋ยวมันก็หาย เหมือนผู้หญิงที่สวยเขามีตัวเลือกใช่ไหม
อืม อ่า
สุดท้ายเราไปเงี่ยเขาเขาก็ออกไปหาคนอื่น
อืม
มันสอนให้เราดูแลตัวเองตลอดไง แล้วถ้าเกิดเราดูแลตัวเองตลอดสุขภาพแล้วก็ดี
อืม อืม สุดท้ายเนี่ยเพิร์ดว่าอยากให้พี่เจมส์ลองฝากอะไรให้กับคนดูหรือว่าอยากฝากอะไรให้กับเขาสักนิดหนึ่งครับ
ตัวเองทำได้ทุกอย่าง ต่อให้คุณเป็นคนป่วย เป็นคนอ้วนก็เถอะ เพียงแค่ว่าคุณยังไม่มีจิ๊กซอว์ตัวท้ายอะมากระตุ้นให้คุณอะตัดสินใจเท่านั้นเอง
อืม
ถ้าคุณละเลยกับสุขภาพของคุณอะแปลว่าคุณกำลังละเลย คนที่คุณรักอยู่ด้วย
อืม สุดยอดมากนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยโหคนที่ฟังเนี่ย นอกจากวิธีการแล้วผมว่าสิ่งที่พี่เจมส์บอกเลยสำคัญคือวิธีคิด ซึ่งผมว่ามีไม่บ่อยนักที่เราจะได้ฟังเรื่องของวิธีคิดเนาะผมว่าวันนี้ได้ไอเดียดีมากๆเลยพี่
ครับ วิธี
วันนี้เป็นเกียรติมากๆพี่โหต้องบอกว่าเจ้าของธุรกิจรายได้เจ็ดหลักต่อเดือนนะพี่โหจัดเวลามาให้แนวคิดกับเพิร์ทแล้วก็ผู้ชมด้วยนะครับผมแล้วก็พี่เจมส์เนี่ยต้องบอกว่าพอเขาไม่มีเวลาแล้วก็จะเวลาออกกำลังกายที่บ้านเดี๋ยววันนี้เนี่ยนอกจากที่เพิร์ทจะให้เชิญพี่มาแบบ
ครับ
สัมภาษณ์พูดคุยแล้วเดี๋ยวนี้เราไปดูที่บ้านพี่เจมส์กันว่าตอนพี่เจมส์อยู่บ้านเนี่ยพี่เจมส์ออกกำลังกายยังไงบ้าง
ครับได้
พี่เจมส์เดี๋ยวลองไปสาธิตให้กับผู้ชมมาดูหน่อยว่าเอ้ยถ้าเกิดเขาไม่มีเวลาแล้วเขาต้องแบบออกกำลังกายอยู่บ้านอ่ะมีท่าไหนบ้างที่เขาพอจะออกได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ เอาถ้าเราออกกำลังกายที่บ้านเป็นอะมันทำให้เราไม่มีข้ออ้างไงว่า เราต้องไปยิม เดี๋ยววันนี้สาธิตให้ดู
โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านพี่เจมส์แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยให้พี่เจมส์มาเขาเรียกว่าสาธิตนะครับท่าออกกำลังกายง่ายๆนะครับทั้งหมดสามท่านะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากท่าแรกเลยพี่ทำยังไงบ้างท่าแรก
ก็วิดพื้นเลย
ทำที่บ้านโอเคครับ
ครับไม่มีอะไรขั้นตอนอะไรมากมายครับ
โอเคพี่เดี๋ยวพี่วิทย์เลย
ก็ถ้า ถ้าแบบแอปอยู่ผมไหมนะ
อืม
ไม่ใช้มือก็คือมีอุปกรณ์นิดนึง
อืมปกติพี่เล่นกี่เซตครับ
โอเค สี่ห้าเซต
สี่ห้าเซตเซตละสิบห้าทีเนาะ
ใช่
อ่าพี่ หก
เอาใหม่เลยสักเอาใหม่เลยไอ้ที่มันลื่น
ครับต่อมาก็คือท่า hammer curl นะครับผมก็ เป็นท่า roller ab นะครับท่านี้นี่คือได้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะแกนกลางลำตัว
ได้ได้แกนกลางได้กล้ามเนื้อท้องได้ไหลด้วยนะ
ได้หลายด้วยใช่
หลังนิดนึง
อ่าโอเค โหนี่คือแทบจะ ลงไปจูบกับพื้นอยู่แล้วนะเนี่ย ถ้าเล่นหลังอีกสักท่าหนึ่งแล้วกัน
ผมว่า หาหาซื้อเอาที่บ้าน ก็ไม่ยากครับ นี่หลังแขนแล้วก็มันจะได้หลังนิดนึง
อืมอืมอืมใช่
นะครับ นี่ครับ
อ่าก็คือตรงนี้ตรงสะบักมันจะได้สะบักนิดนึงนะครับ
ใช่ ใช่
วันนี้เพราะว่าโอ้พี่เจมส์เพื่อนๆที่ดูเนี่ยได้ทั้งแนวคิดนะครับแล้วก็ได้วิธีการการออกกำลังกายวิธีการดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน สามสี่ ท่าเพราะว่าลองไปปรับใช้เพราะว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่เจมส์มากๆนะครับผมแล้วก็ใครชอบ อี พี นี้นะครับวัยกลางคนหรือว่าคนที่ไม่มีเวลาแล้วดู อี พี นี้รู้สึกว่าเราชอบนะครับลองกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ให้เราดูหน่อยนะครับว่า อี พี นี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วพบกันกับรายการ Fail to Fit หุ่นพังก็ปังได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เจมส์ครับ
เร็ว